สวัสดีครับฉันอยู่กับช่อง TRACTOR LOVER Channel นะครับ วันนี้ก็มาดูระบบฟิวส์นะครับ ระบบฟิวส์ที่เราพูดถึงก็จะเป็นในส่วนของฟิวส์ l สามสิบสอง และ l สี่สิบ แรงม้านะครับสำหรับคูโบต้านะครับ ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถนะครับ หรือว่าตรงคันเหยียบคลัตช์ นั่นเองนะครับ ถ้าขยายออกมาก็จะเป็นตัวนี้ดังภาพนะครับ หมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนถึง สิบสองเนี่ยนี่คืออะไรนะครับ จุดที่ สอง ก็คือตรง หน้าหม้อน้ำนะครับ ตรงแบตเตอรี่ใกล้ๆกับตัวหม้อพักน้ำนะครับ หมายเลข สิบเอ็ด และ สิบสอง มาดูกันหมายเลขแต่ละหมายเลขหมายถึงอะไรนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ มาดูกันเลย หมายเลขหนึ่งก็คือ ขนาด ห้า แอมป์นะฮะ ตัวนี้นะฮะ หมายเลขหนึ่งขนาด ห้า แอมป์นะครับ เป็นรีเลย์มอเตอร์สตาร์ทนะครับสำหรับที่รถที่สตาร์ทไม่ติดก็ให้มาดูฟิวส์ตรงนี้นะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ ตัวนี้มักขาดนะครับรีเลย์มอเตอร์สตาร์ท หมายเลขสองนะครับมิเตอร์ หมายเลขสามฟิวส์สำรองนะครับ หมายเลขสี่ฟิวส์สำรองเหมือนกันนะครับอ่ะมาให้ดูตรงนี้นะฮะหมายเลขสี่ อ่ะหมายเลขสี่ฟิวส์สำรองนะครับ แต่ว่าจะเป็นสำรอง สิบ แอมป์ หมายเลขห้า นะครับฟิวส์สำรองเหมือนกันแต่ฟิวส์สำรอง สิบห้า แอมป์หมายเลขหกนะฮะไฟฉุกเฉิน สิบ แอมป์หมายเลขเจ็ดไฟส่องอุปกรณ์ขนาด สิบ แอมป์นะครับหมายเลขแปด ห้า แอมป์มิเตอร์ หมายเลขเก้าแตรและไฟหน้ามันใช้ สอง อย่างเนาะแตรและไฟหน้าด้วย มันถึงทำให้เป็น สิบห้า แอมป์นะฮะขนาดแอมป์ถึงจะได้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วไฟหน้าก็มี สอง ดวงด้วยนะครับ หมายเลขสิบ กุญแจดับเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ดับเครื่องยนต์ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมหมายเลข สิบเอ็ด สวิตช์กุญแจนะครับหมายเลข สิบสอง กุญแจดับเครื่องยนต์นะครับ สิบเอ็ด และ สิบสอง อยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวเลขของฟิวส์นะครับแล้วก็จำนวนวัตต์นะฮะก็มีความสัมพันธ์กัน นะครับไฟหน้า นะครับสิบห้า วัตต์เอ้ยขออภัยยี่สิบห้า วัตต์สอง สองอันนะฮะสองข้าง ไฟท้าย แปด วัตต์ ไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉิน ยี่สิบสาม วัตต์ แล้วก็ไฟส่องอุปกรณ์ หนึ่งจุดเจ็ด วัตต์นะฮะ ยิ่งตัววัตต์นี้มากนะฮะ ตัวแอมป์ก็ต้องมากตามนะครับ ไม่งั้นวัตต์มากแอมป์น้อยมันก็จะทำให้ฟิวส์ขาดได้นะครับผม แต่ว่าในตัวของตัวรถของคูโบต้าเขาก็ออกแบบมาดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะเพิ่ม พวกหลอดสปอตไลท์ต่างๆนะครับ ก็ให้ดูตารางนี้ควบคู่กันไปนะครับ ถ้าปิดสปอตไลท์แล้วฟิวส์ตัวไหนขาดนะฮะเราก็จะสามารถบอกได้เลยว่ามันกินไฟเยอะเกินไปทำให้ฟิวส์ขาดนะครับ ต้องเปลี่ยนขนาดของฟิวส์ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าใหญ่เกินไปอาจทำให้อุปกรณ์เสียหายได้นะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ ถ้าใครอยากได้ อยากถามเรื่องเลนอะไรต่างๆ ก็สามารถนำเสนอมาได้นะครับ ผ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ